นับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกๆแบบนี้กันต่อนะครับโอ้โหเกรี้ยวกราดมากๆสำหรับเออริงบอลฮาแลนด์หรือว่าจอมันบูนะครับเรียกเสียงจากแฟนบอลแมนซิตี้เนี่ยกรี๊ดสลบเลยนะครับฮาแลนด์ลั่นวาจาครับอยากเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอดไม่ไหวแล้วอยากโดนกับผีแดงนะครับโอ้โหมาฟังกันหน่อยนะ เป็นงานจริงๆครับเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์ครับกองหน้าคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยประกาศกร้าวเลยนะครับกระหายต่อกรกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วอริร่วมเมืองมากที่สุดครับเป็นทีมแรกในงานฉลองของสโมสรเปิดตัวนักเตะใหม่เมื่อวันที่10กรกฎาคมก็คือวันนี้นะครับโอ้โห วันอาทิตย์ด้วยนะครับ แชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุดครับจัดงานพิเศษเปิดโอกาสให้กองเชียร์เนี่ยได้สัมผัสกับสมาชิกใหม่ของสโมสรได้อย่างใกล้ชิดในการเปิดตัวขุนพลใหม่ของทีมสู้ศึกในซีซั่นหน้าโดยแน่นอนว่างานนี้ครับฮาแลนด์หรือว่าจอมันบูเนี่ยอดีตหัวหอกของทีมบรูเซียดอร์ทมุนด์เสือเหลืองเนี่ยได้รับความสนใจมากที่สุดนะครับมาฟังกันหน่อยคำพูดของฮาแลนด์นะครับเขาบอกว่า ก่อนอื่นเลยเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีที่ผมได้พบกับทุกคนผมเฝ้ารอเวลานี้ผมมั่นใจว่าเราจะมีเวลาที่ดีร่วมกันและผมสนุกกับการยิงประตูพาทีมกำชัยชนะ
อันนี้เป็นคำพูดของฮาแลนด์ครับที่พูดไว้นะครับแต่ยังไม่จบครับฟังต่อนะครับเขาบอกว่า
ผมหวังว่าช่วง pre-season จะผ่านไปโดยเร็วเพื่อที่เราจะได้ลงเล่นเกมสำคัญ นี่คือทีมที่น่าทึ่งและผมเนี่ยต้องทำงานหนักขึ้นแล้วในตอนนี้พ่อของผมเนี่ยเคยเล่นอยู่ที่นี่เป็นเรื่องที่ดีที่พ่อของผมคุ้นเคยและเขาเคยทำอะไรบางอย่างและคุณเนี่ยได้ทำในสิ่งเดียวกับท่านมันเป็นอะไรที่วิเศษมากๆนะครับ
กองหน้าร่างยักษ์เนี่ยตอบข้อความถึงไอดอลส่วนตัวว่า
แน่นอนว่าเป็นพ่อของผมอยู่แล้วแต่อาเกโร่เนี่ยเป็นไอดอลของผมเช่นกันนะครับ ผมเนี่ยชอบอาเกโร่ผมชอบกองหน้าผมเป็นกองหน้ามาโดยตลอดผมรักการยิงประตูอาเกโร่เป็นแบบอย่างที่ดีในการยิงประตูด้วยนะครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยฮาแลนด์ครับเรียกเสียงเฮจากสาวกเรือใบสีฟ้าอย่างสุดดังนะครับโอ้โหคือกล้องเลยทีเดียวด้วยการตอบคำถามที่ว่าทีมไหนที่เขาเนี่ยอยากเจอด้วยมากที่สุดฟังผมดีๆฮาแลนด์พูดแบบนี้ครับ
ผมเนี่ยต้องบอกว่าผมเนี่ยไม่อยากพูดคำนี้ออกมาเลยแต่พวกเขาเนี่ยคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมอยากเจอมากๆผมอยากเจอปีศาจแดงผมอยากเจอทัพปีศาจแดงมากๆอยากเจอเป็นทีมแรกเลย
นะครับอันนี้ก็คือคำพูดของฮาแลนด์นะครับโอ้โหเรียกเสียงเฮจากแฟนบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ดังคือกล้องจริงๆว่าอยากเจอแมนยูเป็นทีมแรกครับในการเจอนะครับจะยิงให้กระทุ้งกระตุงกระจายเลยนะครับโอ้โหทุกคนคิดเห็นไงคอมเมนต์ให้ผมหน่อยครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดึกครับสวัสดีครับ